และท่านพระกิมิละ ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาญ ให้ให้ร่าเริง ด้วยธรรมมีกถาแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ท่านพระอรุณุทะ ท่านพระนันทิยะ และท่านพระกิมิละ ส่งเสด็จพระผู้มีพระภาค ครั้นกลับจากที่นั่นแล้ว ท่านพระนันทิยะ และท่านพระกิมิละ ได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านอนุรุทธะ ประกาศคุณวิเศษอันใดของพวกกระผม จนกระทั่งถึงความสิ้นอวสา ในที่เฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาค พวกกระผมได้บอกคุณวิเศษนั้น แก่ท่านอนุรุทธะอย่างนี้หรือว่า พวกเราได้วิหารสมาบัติเหล่านี้ด้วย อนุรุทธะ พวกท่านมีอายุมิได้บอกแก่กระผมอย่างนี้ว่า พวกเราได้วิหารสมาบัติเหล่านี้ด้วย เหล่านี้ด้วย แต่ว่ากระผมกำหนดใจของพวกท่าน ผู้มีอายุด้วยใจแล้ว รู้ได้ว่าท่านผู้มีอายุเหล่านะเหล่านี้ ได้วิหารสมาบัติเหล่านี้ด้วย เหล่านี้ด้วย แม้นพวกเทวดาก็ได้บอกเนื้อความข้อนี้แก่กระผมว่า ท่านผู้มีอายุเหล่านี้ ได้วิหารสมาบัติเหล่านี้ด้วย เหล่านี้ด้วย กระผมถูกพระผู้มีพระภาค ตรัสถามปัญหาแล้ว จึงทูลถวายพยากรณ์เนื้อความนี้นั้น ดังนี้แล ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับ พระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศก สืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ